ใช้ง่ายมากแล้วก็ติดทนนาน เดี๋ยวจะมาสวอชให้ทุกคนดูกันนะคะ ที่สี Wisdom นะคะ ประมาณนี้ dot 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 มีเวลา 1 ชั่วโมงก่อนไปขึ้นเครื่อง ก็เลยจะมาอัปเดตเกี่ยวกับตัว 2P Original Oh My Blush Dot ตัวนี้กัน ตัวนี้ก็บอกเลยว่าได้ลองแล้วใช้แล้วใช้บ่อยมาก ใช้ง่ายมาก แล้วก็ติดทนนาน 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง ตัวนี้คือแบบติดทนนานสุดๆ สู้น้ำสู้เหงื่อนะคะ วันนี้ก็เลยจะนำน้องเขาเนี่ยมาสวอชมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพราะว่ามีอยู่สีหนึ่งก็คือเบอร์ 01 นี้ มีความรู้สึกว่าคล้ายคลึงกับตัว Rare Beauty สี Hope มากๆ เดี๋ยวจะมาสวอชให้ทุกคนดูกันนะคะ ก่อนอื่นคอนี้นะคะ packaging น่ารักมาก มีด้วยกันทั้งหมด 10 เฉดสีนะคะ โดยที่ 1 เฉดสีจะเป็นสี contour แล้วก็ 2 เฉดสีนะคะ จะเป็นสีไฮไลท์ packaging ของแต่ละสีก็จะเหมือนกัน แต่แค่ว่าเปลี่ยนโทนสี เปลี่ยนสี dot โน่นนั่นนี่คือแบบน่ารักมาก แล้วก็งานที่ปัดแก้มของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับหัว applicator ที่เป็นฟองน้ำแบบนี้ ซึ่งลงผลิตภัณฑ์ได้ง่ายมาก เกลี่ยได้ง่ายมาก ถูลงแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าเราจะ dot ตึ้งตึ้งอย่างนี้ก็ได้ งาน contour แล้วก็งานไฮไลท์นะคะ หัว applicator เนี่ยจะเป็นแบบนี้ ทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถทำให้เรานะคะ ลงผลิตภัณฑ์ได้ดีมากกว่านะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ไปกองอยู่ที่หัวฟองน้ำนะคะ ลงแบบนี้ก็คือง่ายกว่าให้ทุกคนดูแบบนี้ไปเลยจ้า วิธีการลงของคุณน้องคนนี้เนี่ย คือเราก็จะลงพวกงานรองพื้นอะไรให้เสร็จก่อนใช่ปะเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถ dot คุณน้องคนนี้ลงตามได้เลยแบบนี้ dot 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 พัฟที่เขาให้มานะคะ คือใช้งานได้จริง เขาจะมาพร้อมแต่ละขวดเลย สมมุติว่าเพื่อนๆซื้อ 10 ขวด ก็จะได้พัฟ 10 อันเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ไม่ไปรบกวน makeup นะคะ สามารถทาลงบนแป้งได้อะลงแป้งพับเสร็จลงตัวนี้ต่อไม่เป็นคราบๆเลยคือสวยมาก 01 นะคะ ที่แกมีความรู้สึกว่าเหมือนตัว Rare Beauty สี Hope มากๆ คือว่าอันเนี้ยมีความรู้สึกว่าใกล้เคียงที่สุดเท่าที่เคยลองมา โดยที่ไม่ต้องผสมอะไรใดๆ ขอลงด้วยนิ้วมือให้ทุกคนดูก่อน แกว่าใช้นิ้วมือเกลี่ยนะคะ มีความใกล้เคียงมากๆเลยอะทั้งแบบว่า texture แล้วก็เนื้อ แล้วก็สีประมาณนี้เลย ก็คือลองดูได้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ ผสมเบอร์ 01 กับ 03 ด้วยกันนะคะ มันจะไปเหมือน Rare Beauty สี Wisdom นะคะ ประมาณนี้ 03 นะคะ จะเป็นงานแบบ peach peach เข้มกว่าเบอร์ 04 นิดนึง 04 จะเป็นงานแบบส้มอ่อนธรรมชาติ ไฮไลท์นะคะ เบอร์ 09 นะคะ พอนี้ของ 2P นะคะ แกว่าเขาทำออกมาได้แบบน่ารักมากๆ เนื้อดีติดทนนานเกลี่ยง่าย ลงกับรองพื้นก็ได้ หรือว่าลงบนแป้งก็ได้โดยที่ไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็มีความติดทนนานแบบ 10-12 ชั่วโมงอะเหงื่อออกเยอะๆอะตัวนี้คือมีความแบบเกาะผิวมาก เพื่อนๆลองดูได้เลยเดี๋ยวไงนะคะ พิกัดของต่างๆอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวมีคนถามแน่นอน Contact Lens วันนี้จะเป็นของ Olens เดี๋ยวพิกัดอยู่ในคอมเมนต์ แล้วก็ลิปแกมวันนี้นะคะ จะเป็นตัวฟรีเบอร์ B 01 ปกตินะคะแก้มทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วย ส่วนวันนี้ขอลาไปกับ 2P Original Oh My Blush Dot ไปแหละ น้องแกมต้องไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ไปแล้ว บาย